สวัสดีครั้งครับผมกดแมนสิทธิ์ดาวดึงนะครับวันนี้กลับมา อัด EP 2นะครับตอนนี้จะชื่อว่าอินทร82กบ่ายนะครับเมื่อวานน่ะทำเสร็จไปแล้ว นะครับเมื่อวานทำเสร็จไปแล้วแต่พอดีไปกดปุ่มฆ่าตัวตายกู้ไฟล์ไม่ได้29นาทีกว่าวันนี้ก็เลยมาทำใหม่วันนี้ เริ่มต้นที่ หน้าโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศรมาส่งแฟนทุกเช้าเช้าเย็นนะครับถึงนี้หน้าที่หลักนะครับ work from home นะครับเริ่มทำงานวันที่17 กรกฎาคมนะครับผมหลังวันเกิดผมวันหนึ่งนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ก็จะพูดถึง อินทร82กบ่ายนะครับ ก่อนอื่นขอเท้าความ ไปก่อนที่จะมาอยู่อินทร82กบ่ายเนี่ยนะครับ โดนไล่ออกจากวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครนะครับตอนนั้น ตกรุ่นมาเรียน รุ่น56นะครับ56เช้านะครับ เป็นยุคปลายแล้วครับขึ้นปี2แล้วขึ้นปี2แล้วปี35นะครับปี2เทอม1ช่วงนั้นก็เกสุดๆเกเรสุดๆนะครับ ก็ โดนไล่ออก สาเหตุของการโดนไล่ออกก็คือ วันนั้นพวกเราเนี่ยก็มีหลายคนนะครับมีทั้งช่างเชื่อม16 17ที่คบกับพวกผมนะครับรุ่นก่อ55รอบเช้าเนี่ยนะก็ไปโบกรถกลับบ้านกันที่แยกซุปเปอร์มหาชัย นะครับแยกซุปเปอร์มหาชัยก็ เป็นแยกมหาชัยทุกวันนี้นะครับเมื่อก่อนเขาเรียกแยกซุปเปอร์ คือ มันจะเป็นสี่แยกนะครับเมื่อสมัยก่อนปีช่วงปี35อะไรพวกนี้มันยังเป็นทิวสนอยู่นะครับยังไม่เจริญเหมือนสมัยนี้มันจะ ถนนพระราม2มันจะเป็นแค่ ถนนกั้นกลางแล้วก็เลนสวนกันแค่นั้นเองนะครับผม นะครับถนนสองฝั่งนะครับมันจะไม่ใหญ่เป็นซุปเปอร์ไฮเวย์เหมือนสมัยนี้นะครับ ก็โบกรถกันนั่นแหละ อันนี้ก็โบกกันไปวันนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงที่ฮอตที่สุดแล้วเป็นช่วงที่ฮอตที่สุดจนยุคช่วงปลายก่อนที่จะออกจากเทคนิคสมุทรสาครแล้วนะครับพกของกันเต็มเลยมีดเมิด อะไรพวกนี้เต็มไปหมดนะครับ แล้วพอดีว่าโบกรถเท่าไหร่มันก็โบกไม่ติดวันนั้นเนาะโบกยากหน่อยแล้วมันก็มีพวกแก๊งสารระเหย แก๊งสารระเหยมันก็เซิร์งกันอยู่ในสวนสนนะครับวันนั้นเราไม่ได้ดมวันนั้นเราไม่ได้ดมเราโบกวันนั้นเราอยากกลับบ้านเพราะว่าของเราเยอะเราจะไปตีกับใครไม่รู้เราจำไม่ได้แล้ว มีโอ้โหมีดครบคนนะ10 กว่าเล่มอ่ะ นะครับ ก็ โบกกันไปโบกกันมาโบกไม่ติดนะครับคราวนี้กลับกลายเป็นว่ารถสายตรวจมา รถสายตรวจสภ.สมุทรสาครนะครับซึ่งสภ.สมุทรสาครเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับ วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครเลยนะครับมารวบเลยมารวบพวกเราเราหนีไม่พ้นเลยเขาเห็นพวก แก๊งดมกาวก่อน เขาก็เลยรวบพวกเราแล้วก็เจอมีดอยู่10 กว่าเล่มนะครับ ก็เดินรวบโดนรวบมาที่สภ.สมุทรสาครนะครับ แล้วก็ไปตามอาจารย์ฝ่ายปกครองมานะครับท่านก็ข้ามฝั่งมานะครับอาจารย์ฝ่ายปกครองท่านนั้นก็คือขออนุญาตเอ่ยนามนะครับท่านอาจารย์จักรี ซึ่งช่วงนั้นท่านฮอตมากเลยท่านฮอตมากหมายความว่าท่านปราบปรามเด็กเกเรเกเรในวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครเด็กกรุงเทพกลุ่มผมเนี่ยกลุ่มสุดเขาเรียกว่ากลุ่มท้ายๆนะมั้งที่โดนอาจารย์จักรีเอาออกเนี่ย นะครับท่านก็เดินมาเดินเข้ามาเสร็จในวิทยาลัยเทคนิคเขาก็จะมาเห็นเขาเดินมาที่สว สมุทรสาครท่านก็เห็นพวกผมท่านก็บอกว่าอ้าวไอ้แก๊งนี้เองเนี่ยกำลังจะเอาออกอยู่เลยเนี่ยไอ้สุประชัยนี่ผมนะครับไอ้จีรศักดิ์นี่ซกเล็กเสกสรรนี่เสกสรรก็คือไอ้เป้สายหนึ่งนะครับพวกนี้อินทั้งนั้นแหละ <laughs> บอกไอ้พวกนี้กำลังจะเอาออกพอดีเลย อ้าวเขา เรียกว่าอะไรอ่ะเซ็นชื่อเอารับตัวออกไปแล้วก็วันรุ่งขึ้นเชิญผู้ปกครองมานะครับก็โดนไล่ออกยกแก๊งมาเซ็นใบลาออกกันหมดเลยนะครับ มันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับมีอยู่จุดหนึ่งก็คือว่าก็ไปนั่งเขียนใบลาออกกันตรงชิงช้าช่างเชื่อมที่เขาทำกันไว้นะครับตรงหน้าช็อปช่างเชื่อมอ่ะเป็นชิงช้าที่ชอบไปนั่งอะไรกันตรงนั้นอ่ะ ก็มานั่งกับเด็กช่างไฟคนหนึ่งนะครับชื่อตายรุ่นเดียวกับผมนี่แหละนะครับ ก็บอกอ้าวเฮ้ยมึงโดนไล่ออกด้วยเหรอตายบอกเออโดนไล่ออกเอ้ยแล้วมึงจะไปเรียนไหนวะบอกเอ้ยกูจะไปเรียนกนกบอกเออแล้วกูเดี๋ยวบอกกูอาจจะไปเรียนอิน บอกเจอกันอย่าตีกันนุ้ยอะไรเงี้ยตายบอกเออไม่ตีกันหรอกเพื่อนเรามาจากที่เดียวกันนะครับนี่คือจุดเริ่มต้น ของว่าอินทร82กบ่ายเนี่ยต้องปะทะกับกนก75กนก ไอ้ตายนี่เขาอยู่แถวแถวบางกะดีอะไรพวกนี้แหละนะครับพวกกนก101อะไรพวกนี้นะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในครั้งต่อไปก็คือนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับก็คือจากความเป็นเพื่อนกันแต่ตอนหลังก็มาเคลียร์กันก็ไม่มีอะไรกัน ก็โดนเชิญออกนะครับโดนเชิญออก ก็ แม่เขาก็คงสงสารเรานะเพราะเราเนี่ย อยากมาเรียนอินใจจะขาดแล้ว เพราะว่า เคยขอแม่มาเรียนตั้งแต่ปี33ช่วงที่เรียนรุ่นก่อ55อะไรเนี่ยที่ตอนนั้นที่ตกชั้นมาเรียน56อ่ะตอนแรกจะขอย้ายมาเรียนอินแล้วแม่ไม่ให้มานะครับแม่งั้นก็จะเรียนตั้งแต่ปี33ตอนนั้นแล้ว ก็เลยแต่ช่วงนั้นน่ะช่วงปี35น่ะพวก น้องผมเนี่ยมันก็เด็กจบม.3 ใหม่ๆมันก็ไปเรียน อินกันก่อนแล้วนะครับซึ่งผมให้มันไปเรียนเองแหละบอกให้มันไปเรียนอินเพราะว่าผมกะปูทางไว้แล้วว่าผมจะต้องตามไปเรียนแน่นะครับพวกน้องๆผมมันก็เด็กจังร้อนรุ่นน้องผมทั้งนั้นแหละพวก น้องผมชื่อโป้งนะครับมันก็เด็กจังร้อนแล้วก็มีพวก นะต่อยนี่ก็ น้องงูนะครับน้องงูสะพานเหล็กนะครับน้องงู82กเหมือนกันเนี่ยแหละแล้วก็พวกอะไรพวกนี้เด็กจบม.3 ใหม่นะครับพวกนี้จะรุ่นน้องผม2 ปี ก็มาเรียนก่อนที่อินเทอมหนึ่งผมก็ตามไปเรียนนะครับปี35เทอม2เข้าไปเรียนในรอบบ่ายนะครับ รอบบ่ายของผมเนี่ยเป็นรุ่น3นะครับที่เขาเรียกว่าอินทราราตรี03เนี่ยแหละก็คือรุ่นพวกผมเนี่ยแหละนะครับปี35แล้วก็เข้าไปเรียน เข้าไปเรียนเทอม2นะครับ ก็ มีติดต่อให้ตามมากับผมอีกคนหนึ่งคือเด็กก่อสร้างสมุทรสาครรุ่น57ไอ้ครกมันชื่อไอ้ครก มันก็ตามผมมา เรียนที่อินด้วยบอกมึงมาเรียนกูก็มาผมก็ไม่ได้อะไรเอาโอเคก็จะได้มีเพื่อนนะครับ ซึ่งกลายเป็นว่าผมกับมันเนี่ย เป็น คนแรกๆเลยด้วยซ้ำนะครับในอินทระสาย20รอบบ่ายสายยาวเนี่ยนะครับที่กลับสาย20กัน2คนแรกๆเมื่อก่อนมีอยู่คนมันชื่อไอ้แก่ไอ้เมดมันอยู่ซอยกระทรวงแต่มันไปไปมามาบ้านมันอยู่มีนมั่งอะไรมั่งมันก็กลับมันก็ไอ้นั้นมั่งเมื่อก่อนอยู่คนเดียวมันเข้าก่อนผมเทอมหนึ่งนะครับ ก็มาเรียนอินกัน วันแรกเนี่ย วันแรกที่ไปโรงเรียนเนี่ยเราไปรวมตัวกันที่บ้านงู82กนะครับงู82กเนี่ยเป็นรุ่นพี่จังร้อนผมประมาณ4 ปีนะครับแล้วก็ตกมาเรียนรุ่นเดียวกับผมนะครับก็ไปรวมที่ ประตูเหล็กนะครับจังร้อนนะครับไปรวมที่ประตูเหล็กจังร้อนบ้านงูก็อยู่นั่น ก็ไปรวมตัวกันนะครับที่บ้านงูแล้วก็เจองูก็โอเคทักทายก็รู้จักกันเป็นรุ่นพี่นะงูก็เป็นรุ่นพี่เนี่ยแหละบอกโอเคงั้นมาอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละโอเคดีแล้วควรเพราะว่าอินบ่าย ช่วงปี35เทอมแรกที่ผมเจอเนี่ยผมเจออยู่แล้วผมเจอพวกตุ้ยพวกทับพวกงูอะไรพวกนี้ซึ่งช่วงนั้นเขาฮอตมากเลยนะเขาฮอตมากนะอย่างตุ้ยเนี่ยตุ้ยทุ่งคุเนี่ย ตัวเอเลยนะตัวเอนะแต่งตัวใส่ชอบพินใส่หมวกขอทาน ถือสมุดคำพิพากษานะครับสมุดหนาๆนะครับข้างในเป็นอีโบเบอร์20นะครับถือไว้พกซามูไรไม่เล่มหนึ่งตุ้ยเนี่ยมีประวัติเยอะแต่พอผมเข้าไปปุ๊บเนี่ยตุ้ยออกแล้วเพราะว่าตุ้ยไป มีเรื่องมีราวก็ออก ผมก็ไปเนี่ยทับยังมาเรียนอยู่นะครับทับยังมาเรียนอยู่แล้วก็เรียนไม่เท่าไหร่ทับก็ออกไปนะครับก็จะเหลือหลงเหลืออยู่ก็จะมีงู มีหนิงนะครับหนิงก็สมุทรสาคร56แต่มันมาเรียนก่อนเหมือนกันนะครับก็82กเหมือนกันแล้วก็ ไอ้จ้อนนี่ก็มาจากสมุทรสาครเหมือนกันช่างเชื่อมรุ่น17นะครับมาเรียนก่อนเทอมหนึ่ง นะครับมีไอ้โจ้แคะ นะ82กบ่ายนะครับมีแดง นี่ว่าบ้านอยู่วัดไซนะครับลงดาวนองนะครับบางทีมันก็จะกลับสาย6บางทีก็120บางทีก็82กนะครับก็ เนี่ยคือ82ก บ่ายยุคแรกๆนะครับแล้วก็มีผมเข้าไปเสริมทัพ <coughs> ขอโทษนะครับมีครกนะครับที่มาแล้วก็มีหงอกุมารจีนเนี่ยมาจากไทยวิจิตรศิลป์ตัวเล็กๆนะครับจีนๆหน่อย ก็ วันแรกที่ไปเรียนที่อินเลยจริงๆคือนั่ง85ไปนั่ง85ไปนั่ง85ไปลงที่ แถวแถวปากคลองตลาดแล้วค่อยต่อ53ไปนะครับ ไม่มีอะไรเหตุการณ์ปกติผ่านศาลา82กเจอไอ้แหลมบ้านอยู่ซอยวันนั่งหัวโดอยู่คนเดียวกะมารวมแก๊งแต่วันนั้นพวกเรากะพิ้วกันไป ไม่ลงมาประกอบไงเจอมันนั่งหัวโดมมันเห็นพวกเรามันก็งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งแต่รถไม่จอดเนี่ย <laughs> มันก็กระโดดรถ มันก็นั่งรถตามมาอะไรอย่างเงี้ยไอ้แหลมนะครับมีแหลมอีกคนหนึ่งไอ้แหลมติดอ่างมันก็เด็กจังร้อนเรียนรุ่นน้องผมปีหนึ่งก็เรียนห้องเดียวกัน นะครับก็ไปโรงเรียน วันแรกก็ลงท่าพระอาทิตย์ ลงท่าพระอาทิตย์เข้าไปปุ๊บ ข้างในท่าพระอาทิตย์เนี่ยดูแบบวุ่นวายมากมันมีทั้งฝรั่งมีทั้งเด็กอินเมามีพวกแก๊ง39มากันอยู่ก่อนแล้วโวกเวกวิกอะไรพวกนี้เดินกันไปเดินกันมาแต่คนนู้นแต่คนนี้นะครับแสง อันนี้แก๊ง39มันก็มีพวก เข้าใหม่เหมือนกันเหมือนกับผมเหมือนกันนะครับก็คือปี1เทอม2เนี่ยก็มีเข้ามา จากไทยะอยู่ 2-3 คนมีถ้าจำผิดมีใครว่ามีไอ้มด อะไรพวกเนี้ย นะครับแล้วก็ มันก็มีพวกแก๊ง32มีพวกไอโอรสหมาป่าอะไรพวกนี้ที่มันเข้าพร้อมผมอะนะแล้วก็ มันมีอยู่คนหนึ่งมันชื่อ มันมาจากไทยะชนมันชื่อไอ้บอยสปีดมันชื่อไอ้บอยสปีดผมจำมันได้มันเดินอ้วกตลอดทางเลยก่อนเข้าโรงเรียนเนี่ยนะครับ เดินอ้วกตลอดทางเลยก่อนเข้าโรงเรียนเนี่ยคราวนี้ว่าจะเล่าให้ฟังว่าก่อนเข้าโรงเรียนเนี่ย จะต้องกินก๋วยเตี๋ยวในตำนานนะครับตรงตอกวัดดาวนะครับก่อนทางเข้า อินทระคือก๋วยเตี๋ยวป้านวลนะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเนื้อน้ำตกนะครับก็ผสมปนเปอยู่ในหม้อเดียวกันนั่นแหละอร่อยนะครับถามว่าอร่อยไหมอร่อยมากนะครับ ก็เราก็สั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะครับเราก็ไม่รู้นะครับกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ แม่งมีพวกแก๊งช้อนบินเว้ย เฮ้ยกูกินด้วยเว้ยแม่งเอาข้าวเปล่ามาถ้วยหนึ่งนะข้าวเปล่าสมัยก่อนถ้วยละ 2-3 บาทหรือไงนะจำไม่ผิดแล้ว 2-3 บาทหรืออะไรเงี้ย5 บาทหรือไงเนี่ยแหละมามันก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเราก็ตักจ้วงกันพวงกูก็งงบอก อะไรวะเชี่ยแม่งช้อนบินคนนี้แม่ง 2-3 คนไม่พอว่ะกูกินไม่อิ่มแน่เลยกูก็เอายังไงวะเอาบินก็บินกับมึงอะเอา กูก็ไปเอาข้าวเปล่ามากินกับมันนะครับอันนั้นคือผมรู้จักแก๊งช้อนบินอินทระครั้งแรกก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวป้านวลนี่แหละ นะครับ นี่ก็เดินเข้าตอกเรียกตอกขี้หมานะครับเดินเข้าตรงข้างเลยร้านป้านวลไปแล้วก็จะมีทางเข้าที่โรงเรียนอินทระนะครับ ก็เดินเข้าไป เดินเข้าไปขี้หมาเต็มเลยก็เดินหลบกันไอ้บอยก็เดินอ้วกไปตลอดทางเลยก่อนจะถึงประตูที่จะเลี้ยวเข้าไปโรงอาหารเนี่ยบอกไอ้บอยเก็บอาการนะเดี๋ยว ไอ้คนที่มันอยู่ก่อนมันบอกว่าเฮ้ยมึงเก็บอาการนะเดี๋ยวมึง ไปเมาสะเลอย่างงี้เดี๋ยวป๋าเขาจับเขาเล่นมึงนะอะไรเงี้ยมันก็เดินเก็บอาการเดินเกรงเลย ก็เดินเข้าไป ก็โอเคไหว้ป๋าไหว้อะไรปุ๊บวันแรกนะครับวันแรกผมจำได้ทุกวันนี้นะครับผมมีการ ยืนเคารพธงชาติด้วยนะครับหน้าเสาธงนะครับสนามหญ้า ยังแห้งอยู่ไม่กี่คนหรอกไม่รู้จำไม่ได้ว่าใครเป็นคนนำร้องเพลงชาติ อะไรพวกนี้นะครับ น่าเป็นครั้งแรกที่ได้ยืนตรงเคารพธงชาติที่อินทระนะครับแล้วบ่ายนะประมาณ 3:30 4 โมงอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เคยอีกเลย นะพอเสร็จแล้วป๋าก็เรียกประชุม ที่ โรงอาหารนะครับ วันนั้นเป็นวันแรกน่าผมจำถ้าจำไม่ผิดมันนั้นจะไม่มีการเรียนการสอนจะนั่งคุยกันอย่างนั้นอย่างเดียว ก็นั่งประชุมกันป๋าเขาก็ตามสไตล์เขานะครับนะครับยินดีต้อนรับ นักศึกษาใหม่ที่เข้ามาในเทอม2นะครับแล้วก็พูดเรื่องราวการ พกอาวุธพกอะไรพวกนี้เรื่องราวการทะเลาะวิวาทว่าให้มันอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้มีตามก็ตามสไตล์ป๋านะครับพวกเราก็รู้ๆกันอยู่เด็กอินว่าป๋าท่านพูดยังไงบอกนะครับ อย่างงู้นอย่างนี้นะครับ บางทีก็เอ๊ะเสียงแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอันรู้กันนะครับนั่งประชุมกันไปสัก4 โมงกว่าสักพักหนึ่ง มันมีเด็กเดินมาจากหน้าโรงเรียนถ้าขึ้นทางหน้าโรงเรียนเนี่ยมันจะขึ้นทางห้องป้อมพระสุเมรุมันมาจากทางหน้าโรงเรียนแล้วมันก็เดินทะลุออกมา เข้ามาที่โรงอาหารมาทางด้านหลังปุ๊บ ป๋าท่านเห็นก็บอกเอ๊ะไอ้ธงเขาเรียกเป็นครั้งแรกที่ผมรู้จักไอ้ธงนะไอ้ธงนี่คือใคร ไอ้ธงคือลูกตะเชียนนะครับลูกตะเชียนคือใครตะเชียนคือเจ้าของท่าเรือป้อมพระสุเมรุที่จะข้ามมันหน้าโรงเรียนเลยนะครับหรือที่เด็กอินรุ่นเก่าๆเขาเรียกกันว่าท่าวาดะอะไรเนี่ยนะครับก็คือโป๊ะตะเชียนนี่แหละนะครับไอ้ธงเนี่ยเป็นลูกตะเชียน มันเรียนวัดสังเวชมันเด็กจบม.3แล้วมัน มาเข้าอินเลยแต่ตัวมันอย่างกับควายเลยตัวมันใหญ่เหมือนเด็กค้างปีหน้ามันแก่มากผมเห็นไหมครั้งแรกผมบอกเฮ้ยเหี้ยนี่แม่งแก่เว้ยเหี้ยตัวแม่งใหญ่แบบแบบ เพิ่งมารู้ตอนหลังว่ามัน แม่งจบม.3มาแต่ตัวใหญ่มากเลยนะเด็กจบวัดสังเวชมา ตะเชียนมาฝากป๋าไว้ป๋าเขาก็เลยรักมันเอ็นดูมันอะไรเงี้ยแต่วันนั้นมาสาย ป๋าเลยไอ้ธงมึงมานี่ บอก ไอ้ฮาโรงเรียนอยู่แค่นี้มึงแค่ข้ามฟากมามึงยังมาสายกว่าเพื่อนเนาะป๋าก็หวดมันเพื่อนในห้องก็ ในโรงอาหารที่เขาประชุมเขาก็เฮฮากันเสร็จมันมานั่งมันก็มาจับอะไรโดนป๋าหวดไง โดนคนนู้นอำคนนี้อำนะเป็นครั้งแรกที่ผมรู้จักไอ้ธง นะครับ <laughs> ก็ตลกดีนะ แล้วพอเสร็จจากประชุมเสร็จอะไรเสร็จ ป๋าท่านก็ปล่อยวันนั้นยังไม่มีการเรียนการสอน ไปนั่งกันหน้าโรงเรียนนะครับ หน้าโรงเรียนก็เดินทะลุไปเดินทะลุโรงอาหารไปนะครับเดินทะลุตึกไปมันก็จะไปโผล่หน้าโรงเรียนนะครับติดแม่น้ำเจ้าพระยาองค์พ่อท่านก็ ยืนตะงานอยู่หน้าโรงเรียนเลยตามในรูปที่เราเคยเห็นกันนั่นแหละนะครับเราก็ไปนั่งกันหน้าองค์พ่อนั่งกันข้างๆอะไรพวกเนี้ย ก็มีเด็กปี2นั่งอยู่อีกฝั่งนึงเราก็นั่งอยู่อีกฝั่งนึงบางคนก็เตะแล้วก็อะไรกัน ผมก็สังเกตเห็นคนนึงไอ้นี่แม่งคุ้นๆหน้าเว้ย ตัวมันใหญ่ๆสูงๆนะครับมันยืนสเลสเลเหมือนมันเพียบอยู่อะไรเนี่ย มันชื่อไอ้แฟง80นะครับไอ้แฟง80นี่มันมาจากราชสิทธิ์ผมจำมันได้ที่ผมจำมันได้ก็คือ